ครับก็อีกระบบหนึ่งครับที่เป็นระบบ Signature ของ MG นะครับก็คือระบบ I-smart วันนี้ผมจะพูดถึงระบบการสั่งการด้วยเสียงคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนระบบ iCheck ต้องไปติดต่อกับทางศูนย์นะครับ เมื่อลูกค้าโอนเป็นชื่อลูกค้าแล้ว ก็ไปขอโหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ขอ user password นะครับจากศูนย์ MG นะครับเพื่อที่จะมาสั่งการด้วยโทรศัพท์ในการสตาร์ทเครื่องทางโทรศัพท์ เปิดแอร์ทางโทรศัพท์ หรือว่าเช็ค GPS ทางโทรศัพท์นะครับ หรือว่าจำกัดขอบเขตการเคลื่อนไหวของรถในระยะ 20 กิโลเมตรจากบ้านนะครับ ระบบพวกนี้ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันจากศูนย์ MG นะครับ เรามาดูระบบ I-smart สั่งการด้วยเสียงคร่าวๆนะครับ เอาที่ใช้งานง่ายๆ มีวิธีการใช้กดอยู่ที่ปุ่มสีฟ้า หรือกดที่ปุ่มพวงมาลัยก็ได้ หรือว่าสวัสดีกับเขาก็ได้นะครับ สวัสดี MG อันนี้สวัสดีไม่ขึ้นนะครับ ต้องเป็นใช้คำว่า Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคา หรือว่าจะกดปุ่มที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ รูปคนพูดเนี่ย ปิดหลังคา
ฉันอยู่นี่
เปิดกระจกหน้าต่างคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด ฉันอยู่นี่
ปิดหน้าต่างคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับ
นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ เพราะมันจะต้องมีประโยคเฉพาะ ลองหาประโยคเฉพาะของ MG ดูนะครับ แต่ที่ง่ายๆก็จะมีหลังคา มีกระจกหน้าต่างคนขับ เอาไว้เดี๋ยววันหน้านะครับ มีคำสั่งอะไรที่ชัดเจนวันนี้ ก็จะมาเพิ่มเติมกันอัปเดตกันอีกทีนะ ที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเทียเทสทุกคัน ขับเหมือนป้ายแดง ลูกค้าที่ไม่มีเครดิต มาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอน ซื้อรถที่ซันออโต้เหมือนมีอู่ของตัวเอง ตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งาน สนใจทักด่วน 086-320-5567 หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า ZUNNAUTO ขอบพระคุณมากครับ